อำพลฟูดส์ผู้นำด้านนวัตกรรมอาหารเพื่อสุขภาพเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายตัว ทั้งซอสกะเพรา ซอสมะขาม สเปซมะพร้าวช็อกโกแลตทากับขนมปัง พุดดิ้งมะพร้าว ซึ่งผู้ที่มีปัญหาด้านการเคี้ยวกลืนก็สามารถทานพุดดิ้งได้ และอำพลฟูดส์เตรียมชูแบรนด์ใหม่ มังกรสมบูรณ์ ซึ่งก็มีส่วนผสมจากหอยเชลล์ ปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้ง แต่ยังไม่พอนะคะ ยังมีสมุนไพรจีนจากตำราอาหารจีนโบราณ สูตรซอสปรุงรสคุณภาพ ที่ยกระดับได้ทุกเมนูอาหาร และจะเป็นแบรนด์เรือธงในอนาคตด้วย นอกจากนี้อำพลฟูดส์ยังผลิตสินค้าที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้ เช่น สังคมผู้สูงอายุ และไม่ใช่แค่ผลิตสินค้าสำหรับคนแล้ว แต่เตรียมบุกตลาดอาหารสัตว์เลี้ยง งานนี้เรียกได้ว่าเอาใจสายทาสแมวทาสสุนัขในไตรมาสที่สี่ของปีนี้ด้วย
แล้วตัวที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นของใหม่ที่ ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคตาม กระแส ที่เป็นอยู่ก็คือเรื่องของผู้สูงอายุ นะครับหรือแม้แต่ไม่ใช่อาหารสำหรับ คนและตอนนี้ก็ก็มีการก้าวเข้าไปสู่อาหาร <coughs> สัตว์เลี้ยงมากขึ้นด้วยครับ
ยังมีกลุ่ม partner ใหม่ สี่ บริษัทที่เข้าร่วมธุรกิจกับอำพลฟูดส์ มีถั่วลิสงอบกรอบตราเจดีคู่ เมล็ดทานตะวันอบสมุนไพรตราจังโก้ เจลลี่เชคกลิ่นผลไม้ตราคาเมะ ปลากระป๋องตราหยกสยาม และน้ำปลาตราหน่อไม้ รวมถึง partner เดิมอย่างเช่น วุ้นเส้นต้นน้ำ เจ้าของมาการันตีเลยว่าผลิตจากต้นถั่วเขียว ปลอดสารเคมีเหมาะกับคนรักสุขภาพ ผู้ป่วยด้านโรคเบาหวาน และเตรียมที่ตอบสนองความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอาหารไทยด้วย ขณะที่ด้านการตลาดดึงเทคโนโลยีชั้นนำด้าน เอ ไอ มาบริการขายสินค้า รวมถึงต่อยอดการทำไวท์บอร์ด ซึ่งคุณกฤษดาโสภาผู้อำนวยการด้านการส่วนงานการตลาดและสารสนเทศ บอกว่าไวท์บอร์ดตัวนี้จะพูดเป็นธรรมชาติมากที่สุด
ปีนี้เป็นปีแรกที่อำพลฟูดส์มีการทำกิจการร่วมค้าหรือ เจ วี นะครับไปในธุรกิจที่เราไม่เคยทำมาก่อนก็คือธุรกิจ เอ ไอ นั่นหมายความว่าตอนนี้อำพลฟูดส์ส่วนหนึ่งได้ก้าวสู่การทำธุรกิจ เอ ไอ แล้ว โดย เอ ไอ ของอำพลฟูดส์เป็น เอ ไอ ที่เป็นลักษณะของการทำแชทบอทที่มีความฉลาดโดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อตอบสนองเรื่องของการขายและการบริการหลังการขาย ตัว เอ ไอ ตัวนี้เราใช้แบรนด์ชื่อว่า Magnita ซึ่งจะถูกติดตั้งในทุกๆบริการที่อำพลฟูดส์มีนะครับแล้วก็ กับเครือ partner ทั้งหมดนะครับรวมถึง Magnita เองเนี่ยด้วยความพร้อมของเขาเนี่ยก็จะสามารถเปิดบริการให้กับคู่ค้าหรือลูกค้ารายอื่นที่มีความสนใจได้ จุดเด่นของ เอ ไอ Magnita นี่ก็คือว่าสามารถที่จะทำหน้าที่ขายและบริการได้อย่างสมบูรณ์แบบภายในแชทเดียวนะครับ แล้วก็ยังต่อยอดไปทำเรื่องของการทำ voice bot ได้ด้วย นั่นหมายความว่าแชทบอทในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้จะพูดได้เหมือน อ่า เป็นธรรมชาติมากที่สุด โดยเฉพาะภาษาไทยนะครับ ซึ่งมีการเทรนผ่านกระทู้สาธารณะที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ยมากกว่า สามสิบหก ล้านกระทู้ เพื่อให้เขาเข้าใจภาษาไทยมากขึ้น นี่เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ
นอกจากอำพลฟูดส์จะเป็นผู้นำด้านการสร้างนวัตกรรมอาหารเพื่อสุขภาพและจัดจำหน่ายแล้ว ปีนี้ได้ทดลองใช้ยานยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการขนส่งสินค้า เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ภายในอนาคตด้วย